ให้มาดูในเรื่องหลังคาแซนด์วิช PU โฟมนะครับวัสดุเนี่ยด้านบนเป็น BlueScope Zacs ด้านล่างก็เป็น BlueScope Zacs สี Asian White นะครับหนา 0.35 เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลย เราไม่ต้องไปกลัวเรื่อง PU จะมีโอกาสหลุดล่อนไม่ต้องไปกลัวนกจะมาจิกเราจบด้วยท้องเป็นเหล็กหมดเลยด้านล่างเนี่ยฮะเราให้มาดูเนี่ยเหล็ก BlueScope แต่ด้านข้างเขาไม่ได้ใส่แซนด์วิชเป็นเหล็กธรรมดาต่อมาก็ ผนังแซนด์วิชเหมือนกันลอนด้านนอกเนี่ยจะเป็นลอนหลังคาธรรมดาปกติข้อดีของมันคือเราจะไม่ต้องกลัวน้ำรั่วเลยแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเรียบสวย ด้านใดเหล็กก็จะเรียบสวยนี่ฮะเหล็ก BlueScope Zacs คู 0.35 นะครับด้านในก็จะเรียบสวยด้านนอกก็จะกลายเป็นลอนหลังคาจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นหนา2นิ้วนี่ได้ถึง3เมตรสบายๆนิ้วนึงเนี่ย2เมตรสบายๆช่วงระยะแปรห่างแต่อันนี้เขาทำแปรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดสินใจเอาผนังที่หลังนะครับก็กลายเป็นผนังแซนด์วิชสวยมากข้างบนก็เป็นแซนด์วิช สกรูเราก็ยิงจากด้านนอกปกติ น้ำไม่ต้องกลัวเรื่องการน้ำเข้าเพราะเรามีสันลอนที่เก็บลักน้ำไว้อยู่แล้วน้ำดิ่งลงล่างอยู่แล้วถ้าเราเอาผนังที่เป็นเรียบด้านในมาชนกันสองข้างก็มีโอกาสในอนาคตที่จะรั่วเหมือนกันแต่ถ้าอย่างนี้เรียบร้อยไม่มีหาอะไรสวยและการเก็บงาน เห็นไหมฮะชายน้ำก็จะมองไม่เห็นเลยเพราะเราใช้ครอบปิดได้ เราใช้ครอบด้านบนเก็บงานปิดได้หมดเลย
BlueScope Zacs นี่คุณสมบัติพิเศษยังไงครับ
ก็ warranty 15 ปี
ในขั้นตอนการก่อสร้างด้วยความที่เป็นเมทัลชีททั้งหลังก็จะประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาถ้าเป็นแซนด์วิชประหยัดโครงสร้างด้วยเราทำได้ทั้ง1นิ้วและ2นิ้วครับ
ช่องระบายอากาศพวกนี้ก็เป็น BlueScope
BlueScope หมดเลยฮะเนี่ยฮะมาดูนี่ อย่างบานเกล็ดเนี่ยก็จะเขียนว่าเนี่ย BlueScope Zacs มาตรฐานมกเนี่ยฮะตัวนี้ก็ warranty 15 ปีด้านนอกก็จะมีการเก็บโครงสร้าง flashing ทุกตัวเนี่ยเราสามารถพับได้หมดเนี่ยอย่างเงี้ย flashing ทุกตัวเราสามารถ เก็บได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นบานเกล็ดด้านข้างก็เป็นครอบข้างไปก็ประมาณนั้นครับผม คุณพ่อเป็นไงบ้างครับเย็นไหมครับ
เย็นครับ เย็นดี
เย็นดีนะฮะ
ครับ
ดีไซน์สวยไหมครับ
สวย
ผนังอย่างนี้เนี่ยเรียบอย่างนี้เนี่ยสวยไหมฮะ
สวยครับ ถูกใจ
ถูกใจนะครับ
ถูกใจ
ทำไมถึงเลือกใช้เหล็ก BlueScope เพราะว่าชอบในมาตรฐานมีการ warranty
ชอบมาตรฐานมีการันตี ลูกเขยชอบด้วย
อ๋อลูกเขยชอบด้วยโดยรวมแล้วนี่ผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยถูกใจตรงตามสเปค
ตรงตามสเปคดีใจ
โอเค ลูกค้าดีใจเราก็ดีใจครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ